เรียบร้อย ถังน้ำมาอีกหรือคูณมาก็ได้ อุ้ยมาทั้งถังน้ำมาทั้งคูณอีดอก เรานั้นปังจริงอะ total win ค่ะคุณผู้ชมหนึ่งหมื่นหนึ่ง มาแล้วจ้าจะเจอกันคุณป้าเซเรมูนแบบนี้ พีจีสล็อตบอลเลสล็อตแตกง่ายปั่นให้ดูปั่นให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะวันนี้ค่ะความหมานความปังสวยมั่นใจไม่กลัวมาอีกแล้วจ้ะพี่ฟาร์มอีกแล้ว Farm Invaders นะคะฟาร์มอวกาศ ฟาร์มดาวเขาเรียกว่าอะไรมนุษย์ต่างดาวอีดอก bet สองร้อยไปเริ่มวันนี้ทุนหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะหนาๆไปเลยจังๆจุกๆแน่นแน่นเปรี้ยร้อยหกสิบมาก่อนจ้ะ ไปเลยนะหมุนเรื่อยๆนะคุณผู้ชม scatter ตัวสีเขียวแวบๆอีดอกพลั่วมาอีกแล้วอีดอกชอบมาก เอออีดอก สำหรับฟาร์มอีอวกาศต่างดาวนี่ชอบมากนะคะเพราะมันปังคุณผู้ชมมันชอบให้เราแบบง่ายอ่ะ มันปล่อยมาง่ายอ่ะชอบมากเนี่ยมันมีตัวช่วยอ่ะคูณสองคูณอะไร นะคะ อีดอกใครเล่นแล้วจะรู้นะ พูดไปเลย นะคะรู้ว่าความเป็นเศรษฐีมันเป็นยังไงเนี่ย เลิศสี่สิบ bet สองร้อยเนี่ยเฮ้ยยังไงวะ เอ้ยแก bet สองร้อยเนอะเฮ้ยคูณสองคูณสี่ดอกเนี่ยเห็นไหมล่ะบอกว่ามีคูณสี่ เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมล่ะ มาเจ้ากวางเจ้าแพะ เจ้าถังน้ำ สองร้อยแปดสิบคูณหกอีดอก เออทุบหลังไม่หยุด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบอีดอกเอ้ย มา อุ้ยคูณสี่กับรองเท้าบูทสองคู่ สามคู่แล้วจ้ารองเท้าบูทขอรองเท้าบูทอีกก็ได้นะจ๊ะ โอ้ร้อยหกสิบคูณสี่หกร้อยสี่สิบอ่ะ พัวนะฮะ พรวนดินไม่หยุดแล้วตอนนี้สี่สิบบาท พัวอีกแล้ว เข้าหน่อย เออ เห็นไหมล่ะ เข้าหน่อย โตบอีดอกแปดสิบบาทคุณผู้ชม ไปกันต่อจ้ะ เออ อืม scatter สองเสียดายนะพูดถึง เรียบร้อย พัวสี่สิบ พัว อืมเอาอีกไหมอีกสักดอก คูณสองไปสิคะพี่สาวรออะไรล่ะจ๊ะ แปดสิบบาทไทยดอก ไปต่อนะว้าย ช็อกแล้วค่ะ culture shock ค่ะ free spin แปดครั้ง scatter สามตัวจ้ะพี่สาวรอดูเลยยานอวกาศสีทองดูดแบบนี้ก็คูณห้าแล้วจ้า ดูดแล้วปล่อยจ้ะ ปล่อยจริงอีดอกไปให้กูตุบอีดอกเสียได้คูณห้าวะ สี่สิบบาท เฮ้ยแรงไปปะเอาจริงได้สี่สิบบาทเนี่ย เออมาละคูณห้าแล้ว คูณสิบแล้วคุณผู้ชม สี่ร้อยสี่สิบคูณสิบอีดอก สี่พัน กว่า คุณผู้ชม big win จานดาวเทียมลอยมาเลย สี่พันสี่ร้อย บาท อีจอ เออ คูณสิบมาเหอะ ให้หนูหน่อย ให้หนูหน่อยนะจ๊ะ ให้ป้ากลับไปเป็นหนูอีกครั้ง อีดอกคูณห้าถังน้ำ ถังน้ำมาอีกเหอะ เออ มาอีกใบเหอะ ได้ปะนะคะ ขอละ เลิศ ขออะไรได้งานจริง อีดอก เห็นไหมล่ะ อีดอกเอ้ย อุ้ย คูณสิบถังน้ำมาอีก เรียบร้อย ถังน้ำมาอีก หรือคูณมาก็ได้ อุ้ย มาทั้งถังน้ำมาทั้งคูณอีดอก ตาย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 แบบนี้ ไม่ไหว สี่ร้อยแปดสิบคูณสิบห้า เรียบร้อยแล้วจ้า big win ไปแล้ว mega win ค่ะ เจ็ดพันสองร้อย บาท อีดอก เลิศ รอบเดียวคือปังเลยบอกแล้ว scatter มันเอาอยู่อยู่แล้ว คุณผู้ชม เอาอะไรมาไม่อยู่ล่ะคะแหม อีดอก หืม ปังว่ะอีดอก เจ็ดพันสองร้อย อ่ะ รอบนั้นปังจริง อะ total win ค่ะ คุณผู้ชม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท วันนี้เคี้ยวหนุบหนับจุบจับเลยค่ะ คูณสองค่ะตอนนี้มีบัวรดน้ำด้วยจ้า แปดสิบคูณสองก็หนึ่งร้อยหกสิบจ้า มา ฉันน่าจะเปลี่ยน bet ไหม พวกเธอว่าคุณป้าน่าจะเปลี่ยน bet ไหมคะ อีดอกถามมาว่าอุ๊ยอีนี่ มันไม่ยอมเปลี่ยน bet เลย สองร้อยตลอดเลย มันเรื่องของฉันจ้ะ หนู ก็ฉันอยากปังอ่ะ เออ สี่ร้อยสี่สิบคูณสี่เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่ามันปัง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ แบบเชิด เออ แบบแบบสามไม่เหมือนใคร เรียบร้อย scatter สามอีกแล้ว พี่สาวแบบกร้าวใจมาก กร้าวใจมาก free spin ค่ะ แปด ครั้งอีดอก ให้มันรู้กันไป ว่าใครปัง มั่นใจไม่กลัว รองเท้าบูทมีสามคู่กับคูณห้าจ้ะ แปดสิบคูณห้าก็สี่ร้อยค่ะ คูณห้ามาแล้ว ขอให้มีติดบ้างเข้าคู่หน่อย โอเค พี่ไก่มาแล้วห้าคูณสิบว้ายไก่สามกับคูณสิบค่ะ สองร้อยสี่สิบคูณสิบ สองพันสี่ร้อยบาทอยู่แล้ว เลิศ เลิศ ถังน้ำมา คูณมาเหอะ อุ๊ย มาแล้วค่ะ ถังน้ำมีทั้งหมด หกใบจ้ะ เจ็ดแปดใบแล้วจ้ะ พี่สาว มายังไงเอ่ย คูณห้าค่ะ อีดอก มาถังน้ำมาอีก เรียบร้อย ต่อไปคูณนะคะ ต่อไปเป็นคูณ โอ้โห ห้าร้อยหกสิบคูณห้าจ้ะ ปังปังไปเลย ปังปังปุริเยวากาตาเบะไอโกะค่ะ สองพันสี่ร้อยบาท สองพันแปดร้อย นะ แหม อีดอก สองพันสี่ร้อยและ สองพันแปดร้อย จ้ะ รองเท้าบูทสามค่ะ บัวรดน้ำสาม และคูณห้าค่ะ รองเท้าบูทสี่ อีดอก อุ๊ย รองเท้าบูทเยอะมาก สองสี่หก คู่แล้ว ห้าร้อยหกสิบคูณห้าอีกแล้ว พี่สาววากาตาเบะไอโกะ หลวยสุยล่องพุ่งลายชุยอาริกาโตะ สองพันแปดร้อยบาท นะคะ กระต่าย ร้อยหกสิบ หมูอ้วนๆน่ารักปุ๊ปีปุ๊ปีนุบหนับค่ะอีดอกร้อยหกสิบเช่นกันจ้ะ สุดท้ายแล้ว free spin คูณสิบและขอเข้าคู่ได้ไหมได้แล้วว้ายพี่วัว พี่วัวและรองเท้าเป็นคูณสิบห้าจ้าอีดอก เรียบร้อยแล้วสี่ร้อยคูณสิบห้า my god แตก big win จ้าอีดอกทอง โอ้ยหลวยสวยลองพุ่งลายชุยอลิกาโตโอกาโยโคไซมา big win ค่ะ หกพัน บาท Oh my god Oh my goodness Oh my goodness total win ค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท แบบจึ้งแบบสับแบบปังไม่เหมือนใครตอนนี้ สามหมื่นห้าพัน ค่ะ นะคะ มีเครดิตอยู่ สามหมื่นห้าพัน แล้ว เดี๋ยวถอนรัวๆเลยวันนี้นะคะ เออ บัวรดน้ำ โอ้ย วันนี้มันปังมันหมานจริงว่ะอีดอก วันอื่นกูเป็นอย่างนี้มั้งวะ นะคะ ร้อยยี่อีดอก กระต่ายและรถขนดินค่ะ รถขนดินเป็นสามจ้ะ อุ้ยคูณสี่แล้วว่าคุณผู้ชม สามร้อยหกสิบคูณสี่จ้ะ รวมเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทกับอีกแปดครั้งสุดท้ายไป เจ็ดหกละ อ่ะ สี่สิบ และสี่สิบ เห็นไหม อีดอก อีพวกมาทีไรนะ กูไม่ชอบ อ่า มาแล้ว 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 รถตักดิน ร้อยยี่ ดูดไปคูณสอง เข้าคู่ไหม ไม่เลยอีดอก อ้าว คุณผู้ชมวันนี้นะคะ เครดิต สามหมื่นสี่พัน นะคะ ใครอยากเฮงอยากปังแบบคุณป้าเซร่ามูนแล้วก็กดคลิกลิงก์ด้านล่างจ้ะ มีลิงก์อยู่กดเข้าไปเลยไปเล่นด้วยกัน แล้วเอามาแชร์กันดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ สำหรับวันนี้อาจจะต้องลาไปก่อน จะเจอกันคลิปหน้าฝากไว้ด้วยค่ะ พี จี สล็อตวอลเล็ตสล็อตง่าย สวัสดีจ้า